สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่ที่ร้านฮันแทวอนนะครับสำหรับอาหารตอนนี้นะครับก็มาครบแล้วที่เราสั่งไปนะครับเพื่อนๆดูสิต๊อกน่ากินมาก อือหือ ฟิน อือหือ ไม่รู้จะพูดอะไร สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมมาอยู่ที่ร้านฮันแทวอนนะครับจังหวัดเพชรบุรีเป็นร้านอาหารเกาหลีดูเมนูเขาเนี่ยเราก็อยากกินไปซะทุกอย่างเลยและเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันว่าเราจะสั่งอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะสั่งหม้อไฟต๊อกชีสลาวาหมูย่างเกาหลีอันนี้เขาย่างให้เลยนะจาจังมยองข้าวยำเกาหลีซุปกิมจิเต้าหู้เขาบอกว่ามาที่นี่มีอะไรแนะนำเอ่ย
จะเป็นไก่ฮันแท
อันนี้เป็นสูตรของทางร้านเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ จะมีอยู่สองรสชาติค่ะ มี original แล้วก็รสชาติเผ็ดค่ะ เผ็ดสามารถเลือกได้สามระดับค่ะ
อืม
มีเผ็ดน้อย เผ็ดกลาง และเผ็ดมากค่ะ
งั้นเราเอาเผ็ดกลางก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับอาหารตอนนี้นะครับก็มาครบแล้วที่เราสั่งไปนะครับต๊อกหม้อไฟนี่เขาเสิร์ฟพร้อมกับชีสลาวานะครับซึ่งชีสลาวาเนี่ยเขาจะให้เราใส่เองนะครับเพื่อนๆดูสิต๊อกน่ากินมากระหว่างรอชีสเยิ้มๆนะครับเราไปเริ่มต้นที่จาจังมยองแล้วกันอ่ะหลายๆที่ตอนนี้ค่อนข้างนิยมกินกันนะครับจริงๆมันมีมันมีประวัติด้วยเกี่ยวกับวันวาเลนไทน์นะคือจริงๆวันวาเลนไทน์เนี่ยสิบสี่กุมภาใช่ป่ะมันจะเป็นฝ่ายที่ผู้หญิงให้ของผู้ชายเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมี White Day White Day ก็คือสิบสี่มีนาก็จะเป็นแบบผู้ชายให้ช็อกโกแลตสีขาวผู้หญิงแล้วสุดท้ายมันจะมีสิบสี่เมษาที่จะกินหมี่ดำคือเหมือนกับคนที่โสด ให้ใส่ชุดดำแล้วก็ไปกินหมี่ดำนี่แหละอ่าอันนี้เป็นตามตำนานนะก็จะเป็นอีกหนึ่งตำนานเขาเรียก Black Day นะครับอ่ะเรามาลุยกันดีกว่า อืมคือกินชามนี้ยังไม่อยากไปกินชามอื่นต่อเลย หอมเหลือเกิน อันนี้นะครับก็มาต่อกันเลยนะครับที่ต๊อกลาวา ชีสแบบเยอะมาก <laughs> เพื่อนๆ ฟินอันนี้จะเป็นข้าวยำเกาหลีซึ่งมันก็จะมีหลายอย่างอันนี้น่ากินมากเลยน่า อ่าแล้วก็คลุกเลยนะครับ มาลองดูว่าข้าวยำเกาหลีเราจะถึงเกาหลีกันไหมนะวันนี้ รสชาติมันออกเค็มนำนะอร่อยมาก มาต่ออีกหนึ่งอย่างดีกว่า signature ของที่นี่นะครับก็คือหมูย่างเกาหลีวิธีกินเนี่ยเขาก็แอบกระซิบมาว่าให้จิบหมูเข้าไปนะครับแล้วก็ตามด้วยทุกอย่างที่เขาให้มา <laughs> แล้วก็ห่อนะครับแล้วก็ลุยครับเต็มเต็มคำไปเลยนะเพื่อนๆลุย โอ้ อืม ไม่รู้จะพูดอะไร ซุปกิมจิมาลองมาโดนกันหน่อย อันนี้คือช็อตเด็ดเลย อืม อันนี้ก็เค็มเปรี้ยวกำลังพอดีนะครับไม่ได้เค็มเกินไปเปรี้ยวเกินไปคือผมว่าโอเคเลยฟินเลยครับ อันนี้เป็นชานมไข่มุกพ่นไฟเขาแอบกระซิบมาเป็นเมนูใหม่ของทางร้านนะครับ อืม คือผมสามารถกินหมดได้ในในครั้งเดียวเลย <laughs> ตัดรสชาติได้ดีมากครับอันนี้คือไก่ฮันแท อีกสักน่องแล้วกัน พูดไม่ออกเลยครับเพื่อนๆคือ อร่อยมากอาหารเกาหลีที่เรารู้จักอ่ะก็มีครบที่นี่เลยถ้าใครอยากกินนะครับก็ร้าน Hantaewon นะอยู่ที่ เพชรบุรีนะครับใครจะไปเที่ยวชะอำหรือว่าหัวหินนะครับ ขาออกเนาะก็สามารถผ่านมาได้เลยนะครับถ้างั้นคลิปนี้ เราลากันไปตรงนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าอิ่มไม่ไหวมากแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวคราวหน้ารอติดตามว่าจะพาไปกินที่ไหนอีกนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย